สวัสดีครับเพื่อนๆที่หาดเจ้าไหมนะครับ วันนี้มาดูทุ่นลอยแล้วก็เดินมาจนถึงสุดทางเราจะเห็นภาพเขียนสียุค สองพัน ถึง สี่พัน ปีนะครับ เป็นรูปปลาคู่นะฮะอยู่ตรงหินนะครับ วันนี้มาชมพร้อมกันครับ บ้านติ่งๆนะครับเพื่อนๆเรามาถึงหาดเจ้าไหมครับ เมื่อกี้ลอดอุโมงค์ต้นสนสวยมากนะครับ มาจากหาดปากเมงนะครับ ตอนนี้มาถึงหาดเจ้าไหมนะครับ ระยะทางเป็นสิบสิบกิโลที่มาถึงจากปากเมงมาเจ้าไหมนี่ บอกเลยว่าสวยสุดๆนะฮะ มีต้นสนเป็นแนวสองข้างทางยาวนะครับ จนมาถึงอุทยานเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยนะฮะพอผ่านปากทางเข้ามาเราก็ซื้อบัตรนะฮะผู้ใหญ่คนละสามสิบบาทนะฮะรถคันละสี่สิบนะฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะสองคนก็ร้อยหนึ่งพอดีนะครับ เขาบอกว่ามีอ่าเป็นทุ่นลอยน้ำสะพานนะครับ สวย ก็เลยเดี๋ยวจะมาดูสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่จะมืดนะครับ ตอนนี้ผมมาเนี่ยก็สี่โมงเย็นกว่าละนะฮะแดดก็ยังเป็นแดดช่วงเย็น ยังไม่ตกเท่าไหร่นะครับ เนี่ยนะ แต่แบบสวยครับ ทะเลตรังนะ สวยจริงๆนะฮะนี่ครับ โอ้โห เป็น เป็นอีกที่หนึ่งในเมืองไทยนะฮะ ที่ถ้ามีเวลาน่ามาเที่ยวนะครับ เมืองตรังนะฮะ มีที่เที่ยวอาหารอร่อย น่าสนใจมากๆนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ผมเดินมาถึงริมทะเลละ ต้นหยีทะเลนะครับ นี่นะฮะ ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูตรงทะเลกันนะครับเพื่อนตรงนู้นนะฮะนู่นนะฮะจะเป็น โอเคนะฮะนี่นะครับนู่นนะครับ เดี๋ยวเราไปตรงทุ่นกันนะครับเพื่อน เรามาตรงถึงเขาแบนะนะ จะมีสะพานยาวสีฟ้าเนี่ย เป็นทุ่นนะ สวยมากนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นแหล่งเขียนสีเขาเบนะนะครับ จะมีภาพวาดเห็นไหมครับ โบราณนะฮะ อยู่นะครับ เนี่ยนะฮะ จุดที่อยู่นะครับนะฮะ นะเขาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เป็นข้อมูลนะครับ อ่านสักนิดก็ได้นะครับเพื่อน นี่นะฮะ เขาแบนะเป็นเขา หินปูนลูกโดดขนาดเล็กตั้งอยู่บนปลายแหลมหาดช้างหลางในเขตอุทยานแห่งชาติเจ้าไหมนะครับภาพเขียนสีตั้งอยู่บริเวณเพิงผาทิศเหนือของเขาเมื่อน้ำได้ลดลงเขาแบนะจึงมีลักษณะเป็นส่วนหนึ่งของ ปลายแหลมนะครับ เดินไปชมภาพเขียนสีได้นะครับ ภาพเขียนสีเนี่ยเป็นภาชนะดินเผา สองห้าสามสองถึงสองห้าสามสาม นะครับ นี่นะฮะลักษณะถึงสำคัญนะฮะภาพเขียนสีเขาแบนะเขียนด้วยสีแดงใช้เทคนิคร่างโครงภายนอกและตกแต่งลวดลายเป็นลายเส้นและระบายสีทึบภายในนะครับ ลักษณะภาพเป็นภาพเขียนสีรูปปลาจำนวนสองตัว คว่ำหัวลงลักษณะการเขียนภาพเขียนเป็นเส้นโครงร่างและทำเป็นเส้นลายทางด้านในตัวปลาส่วนหัวกับส่วนหางระบายสีแดงทึบ ด้านล่างของปลาเป็นภาพเขียนสีที่มีสภาพค่อนข้างลบเลือนโดยมีการระบายสีด้านในทึบนักวิชาการบางท่านสันนิษฐานว่าอาจเป็นอุปกรณ์จับปลาบางท่านสันนิษฐานว่าเป็นรูปสัตว์คล้ายเสือถัดลงไปด้านล่างทางขวามือของผู้ชมภาพนะฮะเป็นภาพเขียนสีมีลักษณะคล้ายสัตว์ระบายสีทึบแต่เนื่องจากภาพมีสีค่อนข้างลบเลือนทำให้ไม่สามารถเห็นภาพชัดเจนนะครับ นี่นะครับอายุของภาพนะครับ ยุคก่อนประวัติศาสตร์ราว สี่พัน ถึง สองพัน ปีมาแล้วนะครับผมเก่ามากนะครับผม ข้อมูลของสำนักศิลปากรที่สิบเอ็ดสงขลานะครับ เนี่ยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูกันนะครับ เนี่ยนะฮะ อยู่ตรงส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนทุ่นสีฟ้านี่นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ โอ้สวยงามนะครับ ไปครับไปชมทุ่นกัน นี่นะ ระยะทางพอสมควรนะ เหมือนเราเดินอยู่บน เขาเหมือนผ่านเลนนะฮะ ช่วงที่เป็นทรายน้ำแห้งเนี่ยนะครับ อ่าก็โค้งไปทางนู้นเห็นไหม นี่นะ ครับ วันนี้น้ำลดนะครับ ดูเห็นไหมนี่ห่างกันเยอะเลย เออ เนี่ยนะครับเดี๋ยวเราจะไปตรงภาพเขียนสี ข้างตรงไปทางนู้นเป็นพยูนนะครับ เนี่ยนะ น้ำลดเยอะนะครับวันนี้ดูครับ มีกับตรงนี้เยอะเลยนะฮะ เดี๋ยวไปตรงนู้นกันครับ ไปครับไปต่อ นี่นะฮะเขาก็ยึดกับ จุดพวกนี้ไว้นะครับเวลาน้ำขึ้นคงขึ้นเยอะหลายเมตรนะครับเนี่ย แต่วันนี้น้ำแห้งนะครับ อุทยานปิดทุ่มหนึ่งนะฮะถามพนักงานปากทางเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังพอมีเวลาได้เดินนิดนึงนะฮะก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน สวยนะฮะเงียบสงบ วิวสวยมากคุ้มค่านะครับราคาเข้าชมถูกมากนะครับ อุทยานประเทศไทย นะฮะ สวยงามนะฮะ โหสวยจริงๆ นี่นะ มาเกือบจะถึงสุดทางแล้วนะครับอีกประมาณสัก ยี่สิบสามสิบเมตรนะครับ นี่นะข้างหน้าก็เป็นทะเลแล้วนะครับ นี่นะสุดน้ำนี่นะเลี้ยวซ้ายนิดนึง เดี๋ยวเราจะต้องไปดูอ่า ที่ป้ายเมื่อกี้ที่บอกเป็นภาพเขียนสีโบราณนะเห็นแล้วนะครับโอ้โหเรามาวันน้ำลดด้วย นั่นนะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ สีแดงๆนะครับใครหนอมาเขียนไว้ตั้งแต่ สองพัน สี่พัน ปีที่แล้วนะครับ มนุษย์ยุคนั้นก็สุนทรียภาพแล้วนะครับเนี่ย นี่นะสุดทางพอดีกับภาพเขียนสีนะครับ นั่นนะฮะเห็นไหมครับ เป็นปลาสองตัวนะครับ นี่นะครับผม นั่นนะฮะ แล้วก็เป็นเครื่องมือจับปลานะครับอันนี้ก็ อีกจุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ โอเคครับวันนี้ก็ลากันด้วยภาพเขียนสีโบราณยุค ก่อนที่จะมี พวกเราได้มาเดินตรงนี้นะครับก็มีมนุษย์ยุคก่อนมาเขียนไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าของบ้านสวนลุงติ่งนะครับเพื่อนๆวันนี้ลาไปกับทะเลตรังสวยๆที่หาดเจ้าไหมแล้วก็ภาพเขียนสีโบราณ ยุค สี่พัน ถึง สองพัน ปีก่อน นะฮะ กับความงามของธรรมชาติรอบๆนะครับผม เนี่ยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับเพื่อนสวัสดีครับ อย่าลืมมาชมนะครับ ภาพเขียนสีโบราณนะครับ นี่นะฮะ สวัสดีครับเพื่อน